หูมาพ่อล้างหูให้ โอ้ อึ๊บ ล้างหูกัน เออล้างหูก่อนลูกนี่ ใช่ นี่ล้างหูก่อน
ไม่ได้เปิดให้ลูกออกไปเหรอ
ไปแล้ว
สิมั่งดูจากแท้นอนให้เขาล้างหูเว้ย เกินไปบ่เมียง
ล้างหูก่อน อากาศร้อนเชื้อราเยอะ ใช่ไหม
ทำไมต้องตีลูกใครด้วย ทีหน้าทีหลังอย่าทำสักเถื่อ ถ้าป้อนข้าวแล้วไปดมมันอ่ะ มันกำลังหาย
เออพ่อขอโทษพ่อขอโทษลูกพ่อขอโทษ
ตุ๊บเอาตุ๊บเอาอยู่ได้ยินเสียง
อู้ตุ๊บครั้งเดียวเอง เอาพลิกพลิกพลิกอึ๊บ พลิกพลิกก่อน
บอกมันเปลี่ยนอีกข้างนึง
ล่าง
มันกำลังมีแห้งค่ะ
สองมือเว้นสองมือเว้น สีบ่มีเสือลา
กำลังมีแห้งนอนเลยค่ะ
มีเหี้ย พอเป็นล่าง อืม อืม
นอนให้เขาล้างบ่ดินถ้าแม่นตัดเล็บมึงบ่ได้จับ
ตัดให้แล้วเล็บ ไหนเห็นไหม
มันบ่ได้สำบายคือเกาหูล้างหู
เห็นไหมหายแล้วเห็นไหมแผลหายเริ่มหายแล้ว
ทำอะไรวะ
แผลเริ่มหายแล้วไป
ไปไหนเนี่ยพ่อบอกว่าหนูไปมาแล้วทุกคนตรงนี้
โอ้ย
ตีไหม
สิไปเปิดแต่ประตูนั่นแหละ
ตีน